มาคลิปสองเลยจ้ะ
คลิปสองพี่น้อง คือมันตะกี้หัน
คือพักพักยก
ยาวแห้ง คลิปยาวยาวพี่น้องข่อยบ่ฮู้ว่าคลิปมันสิยาวเท่าใดเด้อพี่น้องก็คือคุยคุยกันไปนะจ๊ะคุยกันไปจังซี่เนาะพี่แม่มเนาะมันก็เลยยาว
ผู้ใดอยาก หูเรื่องนี้ยังกับเมืองให้จบด้วยจ้ะ
แม่นฟังให้จบจ้ะมันเป็นอุทาหรณ์เป็นแบบว่าบทเรียนจ้ะบทเรียนให้แบบว่าเนาะคนที่คิดสิมาอยู่เมืองนอกจ้ะ
อืม
มีการวางแผนจังใดแนงสินะจ้ะจ้ะแต่ว่าจบท่านจบเขาก็ยังคุยกับพี่แมมต่อ เพราะว่ามื้อนี้ก็ยาวอยู่ว่างอยู่จ้ะเนาะนี่คือพี่แมมนี่คือ คือแบบคลิปที่แบบว่า เออ คนคนทุกๆคนสนใจนะจ๊ะก็เลยตัวเองก็เลยแบบว่ามาต่อมาถามต่อนะจ๊ะเพื่อแบบว่าเออ มีคนเพื่อก็ถามเขียนในในคอมเมนต์นะจ๊ะว่า โอ้ยมาให้กำลังใจพี่แมมเนาะให้หาหลังหายดีอุ้ยหลังพี่เป็นจังไดเว้าล่ะ
หลังพาหยิบหยิบสี่เข็มเนาะ
อืม
ตอนแรกนึกว่าสิแบบแค่พักอาทิตย์เดียวมันบ่แม่นแล้ว แบบหลังเนาะเราก็แบบเวลาเราติงบ้านบ้านนอกเราเนาะก็ติงคิงนั่นแหละ
เออจ้ะเว้าอีสานไล่มา
<laughs> เพราะไทยไทยอย่าอย่าอย่าให้แปลไทยแล้วมันยาก <laughs> ติงคิงแล้วมันก็แบบ มันก็สิเซายากแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ
อ่าหลังเนาะมันยืดแบบสีเนาะมันก็เลยแบบ
เนี่ย อืม มันก็เลือดออกซึมออกเรื่อยๆแต่ว่าหมอจะไปตัดไหมมาว่างอาทิตย์ที่แล้วก็ค่อยดีขึ้นแล้วล่ะแต่ยังบ่ทันแบบดีขึ้นปานใดมันยังแบบ
อืม
แต่ว่ามันดีขึ้นแล้วก็หลังปีใหม่พุ่นล่ะจังสิแบบ
อืม
เริ่มเฮ็ดงานได้ก็พัก เกือบเดือนน่ะ
อืม
นะขนาดแค่สี่เข็มนั่นนี่
อ่ามันก็ต้องเทศกาลนำพี่แหม่ม
อืม
อืม
ก็ยังตอนนี้ก็ยังแบบรู้สึกเจ็บเจ็บมันสิแบบจังไดล่ะ
มันคือ
มันบอกบ่ถูกเจ็บเจ็บคันคันแบบมันแผลมันสิเซาเนาะ
อ่า แม่นแม่นหนูคิดว่าแพ้มันสิเศร้าพี่มันเลย
แผลแผลมันสิเซา เจ็บ
คัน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 ๆนะแสบๆคันคันๆประมาณนี้จ้ะแล้วแล้วพี่แหม่มถามต่ออีกอุ๊ยคือช่วงไทยอีสานสอนรู้สอนเห็นอ้าวไม่ใช่
อืมแสบๆคัน บ่แม่นสอนรู้สอนเห็นแบบถามข่าวกันจังซี้น่ะจ้าแบบว่าเป็นจั่งใดการเป็นอยู่
<laughs> จ้า อืม
สอดรู้สอดเห็นนี่มันคือแบบอีกแบบแบบหนึ่ง
สอนเห็นเรื่องผีเด้
<laughs> บ่
โอเคจ้าตอนนี้ก็ภาวนาให้แบบว่า
แบบ
เออ
ให้มัน
ลุล่วงไปด้วยดีเนาะพี่แหม่มเนาะ
ลุล่วงไปโดยดีบัดนี้แฟนก็เกษียณเราก็ได้กินเงินเกษียณแต่ว่าสั่วสิเดินเรื่องแล้วมันก็ยาก
อืม อืม
แล้วเราอยู่ผู้เดียวคันเราบ่มีงานทำแบบเอ่องานทำเขาเอิ้นอิหยังอะที่แบบโตไปเฮ็ดแบบเสียภาษีเนาะ
อ๋อเงินงานประจำ
งานงานประจำ
อืมเสียภาษีจังสี่จ้ะอืมมันก็เสียอันนี้ลำบากเนาะพี่แหม่มเนาะ
อืมเพราะว่าคันแบบโตจั่งซี้นะเสียภาษีจั่งซี้
อืม
โตก็มีประกันได้แต่ว่า
จ้ะ
จั่งของพี่บ่บ่มีงานจั่งซี้
อืม
มันก็สิ บ่มีประกันเราก็ต้องจ่ายด้วยตัวเองจั่งซี้นะมันก็ต้องยุ่งยาก
อ๋อ แม่นแม่นจ้ะ
พอเสียผัวเสียไป สามเดือนปุ๊บ เราต้องเฮ็ดก่อนนั้นเพราะว่าคัน คันเกินนั้นไปแล้วคือเราบ่มีสิทธิ์ มีประกัน เราสิไปโรงบาลหาหมงหาหมอก็บ่ได้จั่งซี้นะ
อืม
เราต้องเฮ็ดก่อนนั้น ต้องฟ้าวเฮ็ดผัวตายปุ๊บต้องฟ้าวเฮ็ดปุ๊บ
อืม
คันเราเป็นหยังมามันต้องจั่งเข้าโรงบาลได้อืม
เอาพี่แหม่ม คือบอกว่าจั่งซั้นพี่แหม่มคือที่พี่ก็อยู่กับแฟนพี่นี่พี่บ่มีประกันเหรอ
มีประกันแต่ว่า อ่าเราประกันแบบ ครอบครัวไงประกันกับพ่อใหญ่
อ๋อ ประกันเป็นครอบประกันอันนี้สุขภาพกับครอบครัวกับอันนี้แฟนพี่จังซี่
อืม
คือแฟนพี่เสียไปนี่เขาก็สิตัดเหรอหรือว่าจั่งใด
อืม
เขาตัดเลยเหรอ
บ่บ่ บ่ให้เกินสามเดือน
อาโซ
คันเกินสามเดือนคือนั่นเรา
พี่ต้องไปยื่นเรื่องต่อ
เออแต่ว่าเราเขาก็ให้อยู่สามเดือนอยู่
อืมอืมอืมภายในสามเดือนน่ะแต่หลังจากนั้นคือเราต้องไปต่อ
อืม เรา อืมเราต้องไปต่อไปเดินเดิน
เออดำเนินเรื่องต่อ
อืมนั่นแหละ
พี่น้องข่อยก็เพิ่งฮู้เด้อพี่น้องบ่ฮู้อีหยังคือกันล่ะจ้ะคือก็นี่ล่ะคือถ้าอีหยังเราก็ถามเนาะไผที่มีประสบการณ์สามีเสียก็สิแบบว่าเราก็ถามนะแต่ถ้าเรามาเจอแบบเหตุการณ์เดียวกันนะจ๊ะเราก็ถามได้จังซี่นะจ๊ะ อืม ว่า ชีวิตพี่แหม่มพี่แหม่มก็อันนี้อยู่นะคืออยู่คนเดียวเนาะพี่น้องเราบ่แม่นอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยเรามีพี่น้องมีหยังพี่แล้วมันบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหลายนะพี่น้อง มันก็ยังอยู่ได้
อยู่นี่อยู่นี่มีแต่อิหยังนิดนิดน้อยน้อยก็
เออ
ภาษีค่าใช้จ่ายอิหยังต่างต่างหลายอย่าง
เออ อันนี้พี่พี่แหม่มเอ่อแต่ละเดือนพี่ต้องจ่ายอิหยังเนี่ยเอา
ค่าน้ำ
ค่าน้ำ
ค่าไฟ
ค่าไฟ
ค่าเน็ต
ค่าเน็ต
ค่า ที วี
ค่าทีวี
อิหยังอีกล่ะมีอิหยังอีกบ่ อ๋อไม้นี่ก็คันหน้าหนาวนี่ก็ต้องซื้อ
ค่าไม้พี่ว่าต้องเสียอิหยังที่เขาสิมาเติมให้พี่อิหยัง
อ๋อน้ำน้ำน้ำมันให้ให้ซุง
น้ำมันน้ำมันให้สูงเพราะว่าพี่ใส่ทั้งเฟือทั้งให้สูงเนาะ
เออ อืมนั่น
นี่จ้ะ
นั่นก็แพงคือกันนั่น
อ่า
เติมแต่ละเที่ยนี่บ่ต่ำแต่สองพันละ
โอ้สองพันยูโรเด้อพี่น้อง บ่แม่นบ่แม่นอันนี้สองพันบาทเด้อจ้ะ
บ่ บ่แม่นสองพันบาทเด้อสองพันยูโร
สองพันยูโรก็ตกประมาณเกือบ เจ็ดหมื่นกว่าเด้อพี่น้อง นี่สองพันยูโรโอ้ย เว้าเรื่องเงินนี่ข่อยก็สิแบบตึบตึบตึบอยู่เด้อข่อย ข่อยว่า <laughs> คืองะเงินก็หายากเนาะพี่น้องกว่าสิได้เงินมาแล้วคือเวลามันจ่ายไปนี่คือ มันเสียดายนะพี่น้องคือแบบ
ซั่วเราสิหาได้แต่ละบาทนี่
อืมแม่นอีหลีไดก็เห็นอยู่เนาะจ้ะ
สิบ ซั่วสิได้เงินเขานี่มาอยู่เยอรมันนี่
อืม
บ่แม่นว่า ตอนเรามาอยู่ ตอนเราบ่ทันมา เริ่มตั้งแต่ตอนเราบ่ทันมาก็ได้
อืม
แบบโอ้ยอยากมาหลายมัน
อืมอืม
เออได้ฝรั่งดีจั่งซั้นจั่งซี้แบบ
อืม
เอ่อ ส่งเงินไปให้พ่อให้แม่เราก็อยากมา
อืม
พอมาฮอดแล้วมันบ่เป็นจั่งซั้นเด้อจ้ะ
แม่น
เราอยู่ไสเราก็เฮ็ดงานคือเก่า
อีหลีจ้ะ
อยู่ไสก็เฮ็ดงานคือเก่าเนาะ
ถ้าบ่ได้ผัวรวยอีหลีพี่แหม่มคือเขาบ่ให้เฮ็ดงาน
อืม อืม
อยู่บ้านจั่งซี้ก็มีอยู่พี่แต่น้อยเด้อ
โอ้ยน้อยน้อยน้อย ผู้ใดเฮ็ดงานแทบซุคนบ้านเขา
คือ วาสนาอีหลี
เพราะว่าบ้านเขานี่กฎหมายนี่คือแบบ
อือๆ
เขาบ่อยากให้คนเฮ็ดงาน เขาบ่อยากให้คนอยู่บ้าน
อืม
คันผู้ใดบ่เฮ็ดงานปุ๊บเขาสิส่ง รัฐบาลเขาสิส่งไปแบบ
ไปเรียนเนาะ
ไปเรียน ไปเรียนหม้องหั้นหม้องนี้
อืมพี่แหม่มพี่แหม่มก็เคยเจอเนาะ
อือ ไปสองเทื่อแล้ว
นั่นพี่แหม่มเคยเจอก็นี่เด้อจ้ะอืม
เขาก็ อยากให้แบบได้หนังสือแบบไปเรียนแบบว่าไปคลุกคลีกับพวกเยอรมันหรือว่าคนต่างชาติมันก็จะไปรวมกันเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าก็บ่ได้นำเขาดอก อ่านได้แค่นิดหน่อยยามเราไปซื้อของแค่นั้นล่ะ
แม่นอยู่ อืมๆคือเข้าใจพี่คือเพราะว่าพี่แหม่มเพิ่นเนาะอยู่บ้านเฮาก็เนาะพี่แหม่มเนาะก็แบบชาวบ้าน
แบบ จบก็
ชาวบ้านเออ
จบก็บ่ได้จบสูงจบ ปหก
แม่นอยู่จ้ะเออ
คันแม่นบ้านเรานี่ขนาดภาษาไทยนี่ก็ยังตกเด้อค่ะ ภาษาไทยนี่ก็บ่เก่ง คือ
เออ
จบ ปหก มานี่คันแม่นบ้านเราสมัยแต่กี้เนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า อิหยัง เอาไก่แลกออก
แกแกแรกออก
เอาไก่แลกออก
เออแม่นบ่ พอมาอยู่นี่ถึงเฮาเรียนคือสมองเฮามันมันมันบ่ไปนะจ๊ะก็เข้าใจอยู่เนาะมันก็คือช้าจั่งซี้มันเนาะพี่เนาะมันก็บ่ได้เนาะ
เออสมสมองช้าเราต้องมาแบบ เออ
อืม
สะกด
เห็นบ่พี่น้องคันอย่าว่าแต่พี่แหม่มเลยขนาดเนาะคนเรียนมาพอมาเจอภาษาเยอรมันข้อยก็เออ
นี่ นี่เขาก็เรียนสูงคือจบปริญญา
ข้อยก็อืมบ่ไปคือกันจ้ะ
อันนี้จบ ปหก เออ แบบ
บ่ไปพี่น้อง
คนละนั่นเลยนั่น
คือพอได้อยู่จ้ะพออ่านอ่านออกเขียนได้อ่านได้อยู่เว้าก็โอเคนิดนึงอาจสามีเข้าใจแต่คนอื่นเข้าใจบ่เข้าใจบ่แคร์จ้ะข้อยก็เอาแค่นั้นแหละ
ว่าแต่ผัวเราเข้าใจ
แม่นเพราะว่า พอเนาะอย่างของตัวเองนี่คือสามีมากก็คือเขาก็ให้ไปเรียนเหมือนกันจ้ะก็ไปเรียนมาแหละเรียนมาสอบก็ผ่านนั่นแหละงานใดเฮาเฮ็ดแล้วเฮาม่วนเฮาสบายเพิ่นก็เออเฮ็ดไปเถอะแต่เฮาบ่ได้หวังว่าเฮาต้องมาเฮ็ดงานหรูหรือมาได้เงินเดือนสูงบ่เอาดอกจ้ะเฮ็ดงานสูงมันปวดหัวพี่น้องสำหรับตัวเองเด้อจ้ะก็เฮ็ดแบบว่าอยู่แบบเนาะพี่แหม่มเนาะคือเอาเอาโอเคนะจ้ะพออยู่ได้บ่ได้ลำบากมีมีงานเฮ็ดก็โอเคจ้ะ
ตอนโตมาได้เรียนมาเนาะ
อุ๊ยเดี๋ยวหนูเรียนมาหนูเรียนตรงเพราะว่าเขามีกฎอยู่ที่ เวลาเขาเยอรมันนะจ๊ะคือถ้าสิมาได้ต้องผ่านเนาะผ่านทดสอบ
ต้อง
อาหนึ่ง
เรียน เรียน เรียนแล้วก็ต้องสอบได้ก่อน
เอหนึ่ง จ้าถึงสิเฮ็ดมือเฮ็ดเฮ็ดแบบว่ามายื่นยื่นไอ
จั่งมาได้ เอกสาร
เอกสารบินมาได้นะจ๊ะ
อืม
สมัยพี่แหม่ม
แต่ว่า สมัยพี่มาดี บ่ได้เรียน
เออ เออจ้ะ
พอพอมาอยู่นี่สองปีปุ๊บ มาอยู่นี่สองปีเขาเลยเปลี่ยนกฎหมายใหม่คันแม่นเขาให้เรียนนะ
อืม
บ่ผ่านบ่
บ่ได้บ่ได้มาแม่นบ่
บ่ได้มาบ่ผ่านก็คัก
เนาะเขาก็เขาก็แบบว่าเนาะถึงรักกันก็เห็นบ่พี่น้องถึงเฮาฮักกันแต่เฮาสอบบ่ผ่านนี่ก็บ่ได้มาเด้อจ้ะเมืองนอกนี่
ลางคนก็สอบหลายเทื่อเนาะหลายรอบ
อืมหลายหลายรอบกว่าสิได้คือกันเด้อจ้ะคือเขามีกฎเนาะ
สองรอบสามรอบพู้นล่ะ
A อันนี้ เอ หนึ่ง น่าจะต้องให้ผ่านแล้วก็มายื่นกับพาสปอร์ตถึงสิบินมาเยอรมันได้เด้อพี่น้องอืม จ้ะ
เยอรมันน่ะบ่ได้มาง่ายๆเดะต้องโอ้
ยากอยู่
ขั้นตอนซุมื้อนี้ หลายอย่าง
แม่นอยู่ก็
กว่าสิมาได้
แต่บางคนคิดว่าเออเนาะได้ผัวฝรั่งแล้ว สบงสบาย
เออมันบ่แม่น
มันต้อง ต้องเรียนมาก่อนเด้อจ้าคือจงสิผ่านขั้นตอนมาได้พอมาอยู่นี่ วาสนาดีๆเจ้าได้ผัวรวยก็โอเคถ้า
ส่วนมากเนาะ อั่น ก็เฮ็ดงานซุคนล่ะ
แม่นเขาเขาก็เฮ็ดงานกันจ้ะเห็นเห็นเนาะ
อืม
เขาก็เฮ็ดงานเขาบ่ได้ว่ามาอยู่แบบอยู่ซื่อแบบจั่งซี้น่ะ
มาอยู่แบบสำบายซื่อซื่อ
เพราะว่า
บ่มี
ค่าใช้จ่ายมันหลายอีหลีเดะพี่น้องสิเฮาสิมานั่งอยู่บ้านแล้วให้ผัวเฮ็ดงานคนเดียวโอ๊ยบ่ได้ดอกสงสารนะจ้ะมันต้องช่วยเหลือกันนะเฮ็ดได้ก็ ก็ต้องช่วยกันเนาะพอได้เฮ็ดมีเงินส่งไปให้ทางบ้านเฮาแหน่นะจ้ะเฮาสิมาแบบว่าขอเงินผัวส่งกลับบ้านโอ๊ยฝรั่งเขาบ่นี่เด้อจ้ะ บ่น้อยคนที่สิเฮ็ดสิส่งไปให้เด้อจ้ะมีแต่หาเงินเองแล้วส่งไปทางบ้านเด้อพี่น้องเนาะพี่แหม่ม
น้อยคนที่แบบว่าขอผัวส่งเงินเมียบ้าน
นี่แหละจ้ะ อืม
ส่วนหลายก็หากันเองนั่นแหละ
จ้ะหาเองก็ส่งกลับเองจ้ะ
คันผู้ใด จั่ง จั่งข้อยนี่เด้อ
อืม
<laughs> ก็แบบ คันเราบ่ได้หนังสือเขียนบ่ได้เนาะก็หางานยากแหน่
อืม
ก็ ง่ายที่สุดก็ทำความสะอาด เนาะ
จ้ะจ้ะ
อันนี้ก็ทำความสะอาดตามบ้าน
อืม
อันนี้ก็ดีแหน่มีคนรู้จักในหมู่บ้านเขาก็บอกต่อกันไปเออเฮ็ดไง
อืม
เฮ็ดงานในหมู่บ้านมีอยู่ สี่ห้าหลังประมาณนี้
อืมก็ได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดซอยได้เดียงก็พอมีเนาะพี่แหม่มเนาะนิดๆหน่อยๆอืม
บ่ได้ อืม เก็บนิดนิดหน่อยหน่อยแค่พอเราได้ใช้ส่งเมียบ้านอิหยังประมาณนี้ให้
จ้ะ
ให้แม่พ่อให้แม่ใช้เนาะ
อืมแม่นอยู่
บ่ได้ เงินเดือนหลายปานนั้นเด้อเพราะว่าเราก็แบบ
อืม
คันคิดเป็นเงินเรามันก็หลายอยู่แต่ว่าก็สั่วสิ
แม่น กว่าสิได้อืม
ได้อือ ชั่วโมงหนึ่งก็โอ๊ย
คือต้องเฮ็ดงานจ้ะถึงสิได้เงินพี่น้องอีหลีสิบอก
เฮ็ดงาน ไปเฮ็ด อั่น เทื่อละ สองสามชั่วโมงก็กลับมาบ้าน
อืม
ก็เป็นเงินเราก็หลายอยู่แต่ว่าคันแม่น อยู่นี่มันก็บ่หลายดอกแต่เราก็เก็บเล็กผสมน้อยกันนั่นแหละ
อืม แม่นอยู่จ้ะอย่างเออตัวเองก็ยังบ่อันนี้จ้ะคือบ่ได้เลือกงานเนาะตัวเองก็ทำความสะอาดเหมือนกันอย่างที่เห็นเห็นใน YouTube นั่นล่ะจ้ะเพราะว่าหึ
อือ อ๋อตัวเฮ็ดสองสองอย่างเนาะตัวไปเฮ็ด อั่น
แม่หนูเฮ็ดซุปเปอร์มาร์ทอืมจัดของ
จัด ซุปเปอร์มาร์ทจัดของแล้วก็ตอนบ่ายก็ไปแบบ
ทำความสะอาด
อ่าทำความสะอาด
เห็นบ่พี่น้องกว่าสิได้เงินมาเด้
สั่วสิได้เงินมาก็เหนื่อยลำบากกันซุคนล่ะคนไทย
เออ แม่น แต่เฮาก็ว่าพี่แม่คือเนาะได้ได้ผัวคือเฮาฮักพี่น้อง
เฮ็ดงานซุคน
บ่แม่นเฮาสิแบบว่านี่เฮาก็คือเฮาก็ต้องอยู่เนาะ
อืม
เฮาต้องใช้ชีวิตร่วมกันเพราะว่าเฮาฮักเฮาหยังจั่งซี้ไงพี่น้อง ถึงผัวไทยก็สร้างจ้ะถ้าเจ้าฮักฮักผัวเจ้าเจ้าก็ต้องเฮ็ดงานช่วยเหลือกันจ้ะบ่ได้แบบว่าเออคนหนึ่ง
ช่วย
บ่เฮ็ดงาน
ช่วยเหลือกันอยู่แต่ว่าส่วนมากอะฝรั่งเขาก็บ่ได้มายุ่งเกี่ยวอิหยังกับเงินเราปานใดดอกเนาะ
อืม แม่นๆเฮาเฮ็ดงานของเฮาก็
เราเฮ็ดได้เท่าใดเดี๋ยวเราพี่ไปเอากระดาษมาให้
อืมแป๊บหนึ่ง